วิ่งแล้วครับ อัปเดตแล้ว โอเค อัปเดตเรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการบายสัญญาณของตัว รีโมท เอ็น บี โฟร์ นะครับ กับตัว Receive เอฟ ที อาร์ โฟร์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Receive ตัวที่เขาแถมมาให้ในกล่องแหละ แต่เวลาถ้าเกิดเราซื้อมาใหม่เนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาเราบายเนี่ย มันจะไม่ติด เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนนะครับ เราเสียบสายบายเข้าไปนะครับ โดยปกติแล้ว เราก็ต่อไฟเข้า นะครับ สถานะไฟกระพริบแล้วนะครับ จากนั้นเรามากดบาย แล้วก็ start bind เราจะเห็นว่าเนี่ยมันบายไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ให้เราไปอัปเดต receive ก่อนนะครับ กดออกก่อนเลย แล้วก็ ถอดแบตออก ออก ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ เอ่อ อัปเดต receive อยู่ไหนนอ อ่า นี่ครับ อัปเดต receiver แล้วก็เลือก receive ที่เป็น gfr4 นี่นะครับ จากนั้นกดอัปเดต โอเคได้เลย แล้วเราก็มาเสียบสายตัวนี้นะครับ ให้เสียบไขว้กันที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้า นะครับผม หน้าจอจะวิ่งแล้วครับ อัปเดตแล้ว โอเค อัปเดตเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็ ทำการบายสัญญาณใหม่นะครับ เสียบสายบายเข้าที่ช่องบายที่ receive นะครับ ต่อไฟเข้า แล้วก็กดบายได้เลยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม ขั้นตอนง่ายๆครับผม โอเค ขอบคุณครับ